โอ้ ตัวนี้ออกแบบดีว่ะ ตัวนี้มึงต้องลงอักขระ
ปวดเยี่ยว
เป็นหยัง
ปวดเยี่ยว
โอ้ย ปวดเยี่ยวกะไปเยี่ยวหม่องไสก็ได้ เด็กน้องเด็กน้อยอะ
ห้องน้ำเต็มอะ
ห้องน้ำเขาแขกไทยใครมาเขาเข้าอยู่ กำลังนี่ นี่ ตัวนี้ เอาขึ้นตัวนี้ ใส่อักขระ
เยี่ยวใส
โอ้ย จะไปเยี่ยวไสก็ได้ ฮ่มมงฮ่มไม้ ข้างส่งข้างเสา เด็กน้องเด็กน้อย
เออ เยี่ยว
เป็นหยัง อยากอาย อยากอาย
อยากอาย
อยากอาย เด็กน้อยหำส่ำนี่จะไปอยากอายหยัง ไปเยี่ยวหม่องไหนก็ได้ไป แต่ว่าอย่าไปเยี่ยวใส่ต่อหน้าป้ายเด้อ มันลงคาถาไว้
เออ อาจารย์ยอดลงอักขระไว้
แม่นนี่ เขาลงอักขระไว้แล้ว เสร็จปุ๊บเนี่ย
ถ้าใครไปเยี่ยวใส่ มันเป็นยังไง
โว้ย ลูกคงลูกค้าพวกเขาแล้ว
โอ้ย ห้ามเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาด ห้ามไปเยี่ยวใส่ต่อหน้าป้ายเป็นเด็ดขาด ไปหา
เออ เออ เออ
หาเยี่ยวใส่สงใส่เสาใดก็ได้ดอก
เอ้า ป้ายมังกรตัวนี้ เยี่ยวใส่บ่ได้ โอ้ย ตรงนี้ละ โอ้ย เยี่ยวบ่ได้อีก โอ้ย มันเยี่ยวแล้วหน่อยนึง โอ้ย บ่ไหวแล้วเว้ย เอ้า มาหลายใจแท้ ไปกัน บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว โอ้ย หม่องนี้ละ โอ้ย มีฮอดระบบไฮดรอลิก โอ้ย
เดี๋ยวมึงเอาป้ายเนี่ยไป เอาไปติดหม่อง
เสาไหน
โกกบักพร้าวเลย
แล้วแล้วบ่ครับ
แล้ว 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 เอาขังนี่
บ่ไหวแล้ว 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 บ่ไหวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมาเนี่ย เอามึงเนี่ย
โอ้ย สบาย
โอ้ย มันมาเยี่ยว บักอันนี้ มึงมาเยี่ยว มันเห็นหยัง
เอ้า
โอ้ย
ก็เยี่ยวหม่องนี้แล้ว เจ้าบอกว่าเยี่ยวหม่องไหนก็ได้ที่บ่มีป้ายอะ
ป้ายล่ะ
ป้าย โอ้ย บักเอวป้ายไปแล้ว
โอ้ย สำคัญละมึงเยี่ยวหม่องนี้เนาะ
โอ้ย บ่ทันสุดอยู่
ไปเลย
เฮ้ย ไปไสก็เห็นแต่ป้าย ย่านแต่เขาบ่ฮู้ว่าแจ้งมาก่อนเนาะ